ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ เทพกาลเวลา ตอนที่ 79 ซื้อขายในตลาดใต้ดิน บนหน้าผาเงียบสงบ หลินต้องเข้าสู่สมาธิคลื่นพลังหยวนล้อมรอบตัวหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องก่อนที่พลังเหล่านั้นจะพุ่งเข้าหาเขาอย่างอ่อนโยน เบื้องหน้าของหลินต้องคือยาหยางหยวนสีแดงเข้มจำนวน10 เม็ดที่บินฉวัดเฉวียนไปมาทุกๆ2ข้อยามหลินต้องจะอ้าปากเพื่อให้ยาวิเศษลอยเข้าปาก แต่ละครั้งที่ยาวิเศษเข้าสู่ร่างกายจะเกิดแสงสีขาววูบวาบในหัวคลื่นพลังสายนั้นมีกลิ่นหอมแปลกประหลาดกำจายอยู่ด้วย การฝึกซ้อมนี้กินเวลา2ชั่วยามครึ่ง หลังจากจบการฝึกหลินต้องค่อยๆลืมตาขึ้นควันสีขาวถูกพ่นออกมาผ่านช่องปากและรุดมูกจู่ๆเสียงนุ่มลึกก็ดังออกมาจากร่างนี้คือเสียงที่เกิดจากอวัยวะภายในและกระดูกส่วนล่างกำลังบิดตัวไปมา ขุมพลังระดับเทียนหยวนจิ้งขั้นกลาง เสียงนั้นทำให้หลินต้องรับรู้ถึงพลังหยวนในร่างที่รุนแรงขึ้นรอยยิ้มเกิดขึ้นที่มุมปากของเขา หลังจากการฝึกซ้อมตลอด2 เดือนที่ผ่านมาเขาเข้าสู่ระดับหยวนเทียนจิ้งขั้นกลางแล้วการพัฒนาอันลื่นไหลนี้ไม่ได้ทำให้แปลกใจนัก เพราะเขาตั้งใจฝึกซ้อมอย่างหนักรวมถึงใช้ยาหยางหยวนที่กลั่นออกมาจากหินลึกลับหมดไปเป็นวันละหลายเม็ด ยาหยางหยวนที่เขาใช้มีจำนวน10 เม็ดต่อวัน หากคำนวณจากหินหยางหยวนแล้วเท่ากับใช้หินกว่า100 ก้อนต่อวันเลยทีเดียวการบริโภคนี้ฟุ่มเฟือยไปสักหน่อยในความเป็นจริงไม่เพียงแค่ในเมืองชิงหยางเท่านั้น กระทั่งเมืองเหยียนคงไม่มีผู้ใดจ่ายราคามหาโหดนี้ไหวแน่นอน หลังจากบำรุงร่างกายจนอุดมสมบูรณ์อย่างนี้แล้วถ้าหากเขายังไม่สามารถก้าวเข้าสู่ขุมพลังระดับเทียนหยวนจิ้งขั้นกลางได้ในเวลา2 เดือนก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่น่าผิดหวัง นี่เป็นสิ่งที่หลินต้องคิดเองเออเอง วิวเว้า หลินต้องที่ฝึกซ้อมเสร็จสิ้นลุกขึ้นยืนผิวปากท่ามกลางป่าไม้เงาแสงสีแดงจ้าพุ่งออกมาราวกับฟ้าผ่าเวลา2 เดือนที่ผ่านมา ถึง แม้ร่างกายของเสี่ยวเหยียนจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนักแต่รัศมีเล็กๆก็ฉายแสงออกมาจากร่างของมันขนาดหลินเซียวที่อยู่ในขุมพลังระดับเทียนหยวนจิ้งขั้นปลายเจอมันทีไรยังต้องระวังตัว หลินเจิ้นเทียนเคยเปรยว่าเสี่ยวเหยียนในยามนี้เป็นสัตว์อสูรเต็มตัวแล้ว หลินต้องรู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็วนี้เกิดจากมุกสีเพลิงที่มันกินเข้าไปถึงเขาจะไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรแต่เสี่ยวเหยียนมีระดับการเติบโตแบบก้าวกระโดด ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจระคนโล่งมากหลินต้องลูบขนนุ่มสลวยของเจ้าพยัคฆ์เพลิงเบาๆไม่นานเขาก็ส่งแรงทั้งหมดไปยังปลายเท้าแล้วออกตัววิ่งลงเขาไปพร้อมกับมัน ความเร็วในการวิ่งของหลินต้องอยู่ในขั้นน่าตกตะลึง หากใครมองใกล้ๆจะรู้ว่าเท้าของหลินต้องยกสูงเป็นชุ่นจากพื้นดิน เขาไม่ได้กำลังวิ่งแต่กำลังลอยตัวอยู่ต่าง หาก ราวกับมีพลังล่องหนอบอุ้มเขาอยู่ พลังนี้แท้จริงคือพลังจิตอันแข็งแกร่งของตัวเขาเอง ตั้งแต่เขาซึมซับพลังจากดอกไม้ประหลาดดอกนั้นเมื่อ2 เดือนก่อนพลังจิตของหลินต้งก็พุ่งทะยานอย่างรวดเร็วเวลานี้เขาค้นพบกระบวนท่ามากมายที่อาจใช้จิตเข้าควบคุมเขาจึงค่อยๆฝึกฝนจนเชี่ยวชาญในการควบคุมจิต การที่หลินต้องลองผิดลองถูกฝึกด้วยตนเองทำให้เขายังคงอยู่ในขั้นพื้นฐานเท่านั้น แม้จะรู้ดีว่าถ้าฝึกได้สูงกว่านี้พลังจิตอาจนำมาซึ่งพลังอำนาจมหาศาล แต่ เพราะเขาไม่มีอาจารย์ชี้แนะจึงทำได้เพียงลองผิดลองถูกด้วยตนเอง นี่เป็นเรื่องน่าเศร้าทีเดียว หนึ่งมนุษย์หนึ่งสัตว์พุ่งตัวลงจากยอดเขาก่อนที่จะโผนทะยานเข้าไปในเหมืองแร่ตรงเนินเขาพวกเขาเดินทางผ่านอุโมงค์ที่มีกระแสลมพัดแรงและทางที่คดเคี้ยว ไม่นานก็ถึงสถานที่ประหลาดแห่งหนึ่ง ตั้งแต่หลินต้องรู้วิธีการกลั่นพลังหยางในถ้ำลาวา2 เดือนที่ผ่านมาเขาสามารถกรองพลังหยางส่งเข้าไปในร่างของหลินเจิ้นเทียนทุกๆ3 วันได้ ช่วงเวลานี้หลินเจิ้นเทียนหยุดการฝึกซ้อมวรยุทธ์ทั้งหมดทุกครั้งที่เขารับพลังหยางบริสุทธิ์จากหลินต้งเขาจะเข้าสู่สมาธิและมุ่งมั่นซึมซับพลังอย่างเต็มที่ แต่ละครั้งเขาจะรับพลังและกักเก็บรับพลังและกักเก็บวงเวียนเช่นนี้ไปเรื่อยๆเมื่อหลินต้งเข้าไปในถ้ำก็พบหลินเจิ้นเทียนนั่งรออยู่บนหินตามคาดเขายิ้มน้อยๆก่อนจะกระโดดเข้าไปข้างหลังหลินเจิ้นเจี้ยนเทียนและนั่งลงฝ่ามือขวาของหลินต้งเริ่มดึงพลังมหาศาลในอากาศ ฉับพลันคลื่นพลังสายหนึ่งก็ระเบิดออกมาหินลึกลับที่มือขวารีบดูดซาบพลังหยางเอาไว้ฝ่ามือซ้ายของหลินต้องกดแน่นที่กลางหลังของหลินเจิ้นเทียน ส่งผ่านพลังหยางเข้าไปในร่างผู้เป็นปู่อย่างต่อเนื่อง กระบวนการนี้ใช้เวลาถึงครึ่งชั่วยามเต็ม ฟู ฟู ครั้นรับรู้ว่าแรงดูดซาบจากร่างกายของหลินเจิ้นเทียนเริ่มลดลงหลินต้งก็ถอนหายใจออกมาเบาๆเขารู้สึกเหนื่อยล้าเล็กน้อย เพราะการทำสิ่งนี้ก็ไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่นัก หากพลังจิตของเขาไม่ได้เพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลแล้วละก็เขาคงไม่อาจจะทำภารกิจนี้สำเร็จลงได้ ต้องเหนื่อยมากไหม หลินเจิ้นเทียนเปิดเปลือกตาขึ้นช้าๆตาทั้งสองข้างตอนนี้มีสีที่แตกต่างราวกับหยินและหยางรวมผสานทำให้เขาดูประหลาดไปจากเดิมเล็กน้อยชายชราหันมามองหลานชายถอนหายใจเบาๆเมื่อเห็นใบหน้าของเขาอิดโรย หลินต้องยิ้มน้อยๆถามขึ้น อีกนานแค่ไหนท่านปู่ถึงจะบรรลุขอรับ ขอเวลาข้าอีก2 เดือนข้าจะพยายามทำให้สำเร็จ ดวงตาหลินเจิ้นเทียนเปล่งประกายจ้าตอบด้วยเสียงทุ้มต่ำหลินต้องพยักหน้ารับทราบหลินเจิ้นเทียนย่ำอยู่ในระดับเทียนหยวนจิ้งขั้นปลายมากกว่า10 ปี ตอนนี้เขาซึมซับพลังหยางบริสุทธิ์เป็นจำนวนมากรอแค่โอกาสที่จะบรรลุ ตลาดเมืองชิงหยาง หลินต้งที่กำลังเดินเตร็ดเตร่อยู่บนถนนท่ามกลางฝูงชนสายตากวาดมองไปยังผู้คนที่เดินซื้อของเนื่องจากตอนนี้หลินต้งจำเป็นต้องใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับหลินเจิ้นเทียน ดงต้นไม้เหล็กเลยถูกส่งให้หลินเขินและหลินหม่างเป็นคนดูแลส่วนหลินเซียวก็เข้ามาดูแลกิจการที่เหลือทั้งหมดของตระกูลหลินสาขาเมืองชิงหยาง ตอนนี้หลินต้องก้าวเข้าสู่ระดับหยวนเทียนจิ้งขั้นกลางแล้วเขาจึงตัดสินใจดึงการฝึกซ้อมให้ล่าช้าลง ดังนั้นจึงติดตามไปช่วยเหลืองานของที่บ้านบ้างเป็นบางคราว ทว่าถึงเขาจะอยากช่วยสักแค่ไหนก็ไม่มีอะไรให้เขาทำมากนักช่วงหลังมานี่เขามีเวลาว่างเหลือเฟือเลยคิดออกมาซื้อของที่ตลาดใต้ดินสักหน่อย ขณะที่เดินมุ่งหน้าไปยังถนนที่คุ้นเคยหลินต้องหยิบหมวกฟางออกมาจากถุงเฉียนคุณปกปิดใบหน้าไว้ก่อนจะเดินเข้าไปยังตลาดใต้ดิน หลินต้องมาที่นี่บ่อยครั้งเพื่อแลกเปลี่ยนยาวิเศษจึงคุ้นชินกับเส้นทางเป็นอย่างดีเขาเดินไปที่ตลาดใต้ดินครั้งนี้เขาไม่ได้หยุดที่ร้านแลกเปลี่ยนสินค้าที่มีอยู่สองข้างทาง เขากลับเลือกที่จะเดินไปยังซอยที่ลึกที่สุดเมื่อไปถึงที่นั้นตลาดใต้ดินค่อนข้างใหญ่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า ภายในตลาดแห่งนี้มีผู้คนมากมายพวกเขาทั้งหลายสวมใส่หมวกฟางทำให้ผู้อื่นมองไม่เห็นใบหน้าได้ชัดเจนเทียบกับตลาดส่วนหน้าที่นี่คงต้องการความเป็นส่วนตัวอย่างมาก ถึงสินค้าที่มาขายที่นี่จะไม่รู้แหล่งที่มาชัดเจน แต่ เพราะเหตุผลนี้ทำให้สินค้าส่วนใหญ่เป็นสินค้าระดับสูงเมื่อเทียบกับตลาดส่วนหน้า หลินต้องเดินเข้าไปในตลาดมองสินค้าที่ซึ่งวางเรียงรายไปเรื่อยๆยาวิเศษที่วางขายเหล่านี้ส่วนมากจะไม่เกินขั้น3นะ เวลานี้ยาวิเศษขั้น3หรือต่ำกว่านั้นส่งผลกับร่างของหลินต้องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นยาวิเศษที่ทรงพลังเหนือกว่ายาหยางหยวนก็หายากเหลือเกิน ดังนั้นจุดประสงค์การมาของหลินต้องในครั้งนี้ก็เพื่อดูว่าจะหายาวิเศษขั้น4ได้หรือไม่ แน่นอนเขาไม่ได้กังวลอะไรนัก ถึง แม้ตลาดนี้จะกว้างใหญ่ยาวิเศษขั้น4ก็หายากมากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเสียหน่อย เมื่อเกิดความคิดนี้หลินต้งจึงค่อยๆเดินลึกเข้าในตลาดมากขึ้นเขาหยุดฝีเท้าลงสายตาหันไปมองแผงสินค้าที่อยู่ด้านข้างมีสินค้ามากมายถูกวางเรียงอยู่บนแผ่นหิน ทว่าดวงตาของเขากลับจดจ้องไปยังรากไม้ตากแห้งสีเขียวที่อยู่ตรงกลาง รากไม้เขียว ยาวิเศษขั้น4ในที่สุดเขาก็พบกับยาวิเศษขั้น4เข้าแล้วหลินต้องถอนหายใจอย่างเป็นสุขเขาก้าวไปข้างหน้าเตรียมจะเอื้อมคว้ายาวิเศษขั้นขึ้นมาจู่ๆกระแสจิตที่อยู่ในจุดนี้หวานก็สั่นสะเทือน ถึงการสั่นนี้จะบางเบาแต่เขาก็สามารถสัมผัสถึงมันได้เขาเลิกคิ้วขึ้นมองไปยังตำแหน่งที่ฝ่ามือแต่ลงเมื่อครู่นี้สายตาจับจ้องไปที่เศษไม้เก่าคร่ำที่ปกคลุมไปด้วยตะไคร่น้ำสีเขียว ตอนที่ 80 ซุ่มโจมตี ท่อนไม้นั่นถูกปกคลุมไปด้วยตะไคร่น้ำทว่าหลินต้งก็ยังมองเห็นอักขระอยู่รางๆเขาพบว่าอักขระนี้อาจเป็นเหตุให้พลังจิตของเขาสั่นสะเทือนก็เป็นได้ดวงตาของหลินต้งจดจ้องอยู่ที่กิ่งไม้ขนาดเท่าฝ่ามือนั่นสักพักแล้วก็ถอนสายตากลับมา เขาชี้ไปที่รากไม้เขียวซึ่งเป็นยาวิเศษขั้นสี่มองคนใส่ชุดดำหลังแผงขายถามขึ้น เท่าไหร่ พอได้ยินคำถามคนชุดดำก็ดันปลายหมวกขึ้นเล็กน้อยตอบกลับด้วยเสียงทุ้มต่ำ หินหยางหยวน100ก้อน ไม่มากไปหน่อยหรือ หลินต้งเลิกคิ้วขึ้นตอบกลับ คนในชุดดำยื่นมือส่งสัญญาณปฏิเสธที่จะพูดอีกกิริยาห้วนๆทื่อๆทำให้หลินต้งถึงกับพูดไม่ออกพ่อค้าที่นี่มารยาทแบบนี้กันหมดเลยเหรอ มันคืออะไร หลินต้งชี้ไปที่รากไม้ที่ปกคลุมด้วยตะไคร่เอ่ยถาม ข้าไม่แน่ใจ คนในชุดดำตอบกลับด้วยท่าทางเรียบเฉย เมื่อเห็นว่าคนขายพูดจาตรงไปตรงมาหลินต้งก็อดหัวเราะไม่ได้กล่าวต่อว่า สิ่งนี้รวมกับรากไม้เขียวสำหรับหินหยางหยวน100ก้อนฟังดูน่าสนใจไหม150ก้อน50ก้อนสำหรับสินค้าที่ท่านไม่รู้อะไรเลยงั้นหรือ หลินต้งตอบกลับ หากข้ารู้ว่ามันคืออะไรคงจะไม่ขายแค่หินหยางหยวน50ก้อนหรอกดูจากอักขระลับบนนั้นมันน่าจะเป็นวัตถุที่เกี่ยวข้องกับพวกจอมเวท คนขายชุดดำกล่าวขึ้นเหนื่อยๆเจ้าอยากได้ก็ซื้อไม่เอา ข้าก็ไม่ได้บังคับ หลินต้งอึ้งไปตอนแรกวางแผนว่าจะฉกฉวยประโยชน์จากสถานการณ์นี้บ้างคาดไม่ถึงว่าคนขายจะเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆกว่าเขามาก หลังจากยืนหน้าแผงวางสินค้าอยู่พักหนึ่งหลินต้องอดถอนหายใจออกมาไม่ได้เขาหยิบยาหยางหยวน15เม็ดออกมาจากถุงเฉียนคุณยื่นมันให้คนขาย ฮือเจ้าตาแหลมมาก ชั่วพริบตาคนขายก็คว้ายาหยางหยวนไปเอ่ยด้วยน้ำเสียงปลื้มปีติมิหนำซ้ำยังยิ้มกว้าง หลินต้องกลอกตาขึ้นฟ้าเป็นการตอบรับไม่เสียเวลารีรอเขาคว้ารากไม้เขียวและไม้เก่าๆนั่นใส่ถุงเฉียนคุณแล้วหันหลังเดินจากไป เวลาที่เหลือหลินต้องเตร็ดเตร่ไปรอบๆตลาดใต้ดินเขาพบยาวิเศษขั้นสี่แค่ชิ้นเดียวสุดท้ายต้องยอมแพ้และออกจากตลาดไป พอออกมาหลินต้องยังคงเดินไปตามซอยต่างๆเมื่อไม่มีคนพลุกพล่านเขาก็ถอดหมวกฟางออกที่มุมตึกสะพายถุงเฉียนคุณเดินลึกเข้าไปอีกฟากหลินต้องเดินช้าๆผ่านซอยนั้นซอยนี้ที่แออัดไปด้วยผู้คนไม่นานจำนวนคนก็ค่อยๆน้อยลงพอเดินผ่านซอยซอยหนึ่งจู่ๆเขาก็หยุดฝีเท้าลงสีหน้าเบื่อหน่ายค่อยๆจางหายไป เขาไม่พบผู้คนอยู่ในซอยนี้เลย แม้แต่คนเดียว ตลาดนี้เป็นสถานที่มีคนจำนวนมากและมีชื่อเสียงที่สุดในเมืองชิงหยางเป็นไปได้อย่างไรที่ซอยจะโล่งขนาดนี้ เขาจำได้เป็นอย่างดีว่าซอยนี้เคยมีคนพลุกพล่านมากแค่ไหน ฟิว เสียงแหลมเล็กเสียงหนึ่งกระทบเข้ามาหูลูกธนูแหลมคมดอกหนึ่งพุ่งออกจากตึกด้านบนรวดเร็วราวกับสายฟ้าแลบตรงมาที่แผ่นหลังของหลินต้องตั้งใจจะลอบสังหารเขา การโจมตีอุกอาจนี้ทำให้สีหน้าของหลินต้องเปลี่ยนไปเขาหันขวับไปมองเห็นลูกศรกำลังใกล้เข้ามาและตรงนี้ก็ไม่มีที่ให้หลบหลีกในเวลาคับขันหลินต้องไม่ได้สูญเสียสติ เขาปล่อยพลังจิตพุ่งออกจากจุดหนีหวานทันที กึกกก ลูกธนูหยุดอยู่กลางอากาศอย่างน่าอัศจรรย์ห่างจากหลินต้องแค่ครึ่งชุ่นเท่านั้นกลิ่นเหม็นฉุนลอยออกมาจากปลายของลูกธนูเห็นได้ชัดว่ามันอาบยาพิษถ้าถูกยิงเข้าเขาอาจจะตายได้ทันที มีคนคิดลอบสังหารข้า ความคิดที่ผุดขึ้นในใจทำเอาหลินต้องถอยหลังลูกธนูที่อยู่เบื้องหน้าพลันร่วงหล่นลงบนพื้นจังหวะที่ก้าวถอยไปนั้นเสียงเสียดแก้วหูก็ดังขึ้นรอบกายอีกครั้ง คราวนี้หาธนูปลิวเข้ามาราวกับสายฝนสีหน้าเคร่งขรึมปรากฏขึ้นฉับพลันพลังหยวนแรงกล้าเปล่งรัศมีล้อมรอบร่างของหลินต้องเขาค่อยๆขยายพลังจิตจนมองเห็นวิธีลูกธนูทั้งหมดได้ชัดเจน ทำให้เขาสามารถหลบหลีกมันไปได้อย่างคล่องแคล่ว ฟิว ฟิว ลูกธนูปักลงบนพื้นอย่างแรงทะลุลงดินไปกว่าชุ่นหางธนูเขย่ากึกกักกัก ฟิวฟิวฟิว หลินต้องตั้งท่าจะล่าถอยแววตาเยือกเย็นฉาบบนในตาเมื่อเขายกแขนขึ้นเข็มทะลวงวิญญาณทั้ง10เล่มก็ลอยออกมาจากแขนเสื้อพุ่งตรงไปยังหลังคาตึกรอบด้าน เสียงครวญครางดังขึ้นพร้อมกับร่างของคน10คนตกลงบนพื้น คนตระกูลเหลย เมื่อเห็นชุดของคนเหล่านั้นสีหน้าของหลินต้งก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเขาไม่คิดมาก่อนว่าตระกูลเหลยจะเคียดแค้นถึงขนาดลอบกัดกันได้ แปะแปะ สีหน้าของหลินต้องกลายเป็นเย็นเยือกเสียงปรบมือดังขึ้นหลินต้องหันขวับไปมองพบว่ามีชายสองคนกำลังยิ้มยืนอยู่ไม่ไกลจากเขา เหลยพี ทันทีที่หลินต้องเห็นชายวัยกลางคนด้านซ้ายเขาก็เลิกคิ้วขึ้นเขารู้ว่าชายคนนี้มีตำแหน่งค่อนข้างสูงในตระกูลเหลยไม่คิดว่าจะออกมาทำภารกิจครั้งนี้ด้วยตนเอง ส่วนชายคนข้างๆน่าจะเก่งกาจพอตัวจากสัญชาตญาณของหลินต้องดูเหมือนทั้งคู่น่าจะอยู่ในระดับเทียนหยวนขั้นกลาง ฮ่าฮ่าแกนี่สมกับเป็นอัจฉริยะของตระกูลหลินจริงๆพริบตาเดียวก็สามารถจัดการยอดฝีมือตระกูลเหลยได้ถึง10คนไม่แปลกใจเลยที่ท่านพ่อต้องการให้แกตาย หลินต้องขมวดคิ้วแน่นเหลยพียิ้มตอบกระนั้นรอยยิ้มของเขาก็แฝงไปด้วยแววอำมหิตดูเหมือนพลังของหลินต้องจะเกินกว่าที่เหลยพีคาดการไว้เสียอีก ตระกูลเหลยช่างไร้ยางอายเสียจริงจะกำจัดคนสักคนถึงกับต้องนำกำลังคนมาเยอะถึงเพียงนี้ หากข่าวนี้กระจายออกไปตระกูลเหลยคงจะเสื่อมเกียรติเข้าสักวัน หลินต้องหัวเราะเยาะ เจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอก ข่าววันนี้จะไม่มีทางรั่วออกไปแน่ เหลยพี่ปัดมือไปมาด้วยสีหน้าเหลืออด ถ้าเช่นนั้นตระกูลเหลยคงอยากจะทำสงครามกับตระกูลหลินงั้นสิ แววตาของหลินต้องเคร่งขรึมลงอีกส่วน อีก2 เดือนตระกูลหลินจะกลายเป็นแค่ฝูงหมาจรจัดถึงเวลานั้นหลินเจิ้นเทียนและคนอื่นๆก็จะมีจบจุดไม่ต่างจากเจ้าหรอก เหลยพี่กล่าวขึ้นฉีกยิ้มชั่วร้ายเผยให้เห็นเขี้ยวขาวผ่อง แต่ก่อนที่สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นข้าจะจัดการกับแกก่อน หลินต้องสูดหายใจลึกสุดปอดแล้วถอนลมออกมาใบหน้าอ่อนเยาว์ของเขาดูต่างจากแววตาที่เต็มไปด้วยปราณสังหารเขาโน้มตัวลงแล้ววิ่งพุ่งเข้าหาเหลยพีกับชายอีกคนทันที ข้าเกรงว่าพวกเจ้าสองคนจะไม่มีฝีมือพอที่จะสังหารข้าได้นะสิ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป เทพกาลเวลา